ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับผม ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นมีดแคมนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับผม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันที่ หก มิลนะครับ ดูด้ามครับ ห้าจุดห้า นิ้วความยาวของด้ามเป็นไม้ประดู่ลายนะครับ ลายสวยมากครับผม เป็นเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน ดูนะครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับผม ทดสอบความคมให้ดูนะครับ ครับ ดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ กรัมครับผม ปลอกท่อ พี วี ซี เป็นตัวแถมให้นะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ